สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปูสายเขมรเนาะค่ะเพื่อจะมาตามตัวเลขแนวทางของปูสายเขมรในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปน้ำกันเนาะค่ะว่าปูสายเขมรจะให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใด มารับชมรับฟังไปน้ำกันเลยเนาะค่ะ
ก่อน กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
กราบนมัสการครับ
เออเอาสาธุเจริญพร
ผม
ค่ะ
เป็นจั่งใด
ครับปู
สาธุ เป็นจั่งใด
ครับ นี่แหละครับปู เห็นเอ่อปูวา เพิ่นเอาเหรียญโบราณมาปู
แม่นเพิ่นเอาเหรียญโบราณมาสวด
เหรียญโบราณมาสวด
เหรียญนี่ตั้งแต่งวดที่สี่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์หนึ่งหกเอ้ยศูนย์หกหนึ่งน่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาสวดเพิ่นก็ถือ
ค่ะ
อืม
กันอยู่บัดนี้เพิ่นได้ห่างไปสอง สองงวดบ่
สองงวดบ่ปู
เพิ่นจั่งค่อยกลับมาแม่นบ่
ครับ
บัดนี้เป็นหยังเพิ่น
ครับ
กลับมางวดนั้นเพิ่นเอาไปแล้ว รถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุกัน
ครับ
เพิ่นเลยบ่ได้มาตามต่องวด
ครับปู
ตามที่จริงเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาอยู่นะ
ค่ะ
อืม
อ่าเพิ่นก็เลยวนมามื้อนี้คนมาหลายๆเขาเจ้าว่าแต่มาเบิ่งบ่แม่นเพิ่นเอาเขียนเอาบ่ว่าซั่นเอาเทียนหยดเป็นตัวเลขก็บ่ว่าซั่นไปเบิ่งหมู่เจ้าคันว่าเพิ่นเขียนเอาพากันไปเบิ่งว่าซั่น
ครับ ครับ ครับ
เขาเจ้าก็เลยลังมา
เหรียญหนึ่งปูเหรียญโบราณเนี่ย
มันเป็นเหรียญลห้า
เหรียญโลหะ
ลห้าอยู่ลห้าแต่ว่าเป็นเหรียญลห้าหนึ่งบาท
ครับโอ้เป็นเหรียญโบราณ
ค่ะ
อ่าเป็นเหรียญลห้าหนึ่งบาท
อืม ครับปู
อ่าเป็นลห้าสร้างสามเศียรน่ะ
อืม
อืมครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนว่าหนึ่งบาทนะ
ครับ
เป็นเหรียญห้าอยู่แต่ว่าก็หนึ่งบาทแต่แค่นั้น
ค่ะ
โอ้
ทำพิธีมือใดค่ะ
มื้อวานนี่เพิ่นพากันมาวานมา
ว่านบ่ปู
ค่ะ
หลายๆคน
ครับ
อืม
วานเขาเจ้ามาหลายอยู่นะ
ขึ้นชัดปะปู
ก็อยู่ในขันน้ำมนต์เราก็ว่ามันขึ้นอยู่นั่นแหละก็คือจั่งตามเราเห็นนะ
ครับ อืม ครับ
อืม
เราก็บ่ได้ไปจินตนาการว่าสิเอาเทียนเฮ็ดเป็นตัวเลขก็บ่ได้จินตนาการเดะ
ครับ
อ่าปู่ก็บ่เคยว่าจินตนาการว่าเอาเทียนหยดเป็นตัวเลขเขียนเอาคือปลายปากกาปู่ก็บ่ได้เฮ็ด
ครับ
ค่ะปู
ก็คือที่เราเห็นเห็นอยู่นั่นนะ อ่าปู่ก็ว่าสิถ่ายล่ะวานก็เลยบ่เฮ็ดก็เลยว่าเอ้าทำพิธีอยู่ก็บ่มีผู้ถ่ายให้ก็เลยปู่ก็เลย
ครับ
บัดเฮ็ดสวดแล้วปู่ก็จั่งค่อยอัดคลิปออกไปนะ
ครับปู
ค่ะปู
เลยอัดคลิปออกไปให้เบิ่ง
อืม ครับ
ผู้คนติดตามก็มีแต่ว่าเขาเจ้าก็มั่นใจ เพราะว่างวด ไอ้ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเขาเจ้าก็มั่นใจเขาเจ้าก็ไปเล่นเอาคือกัน
ครับปู
อืม ครับผม
อืม
อืม
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ด
ครับ
ซื้อ ก็เลยบอกเพิ่นว่าคันเรามีความมั่นใจคืองวดก่อนแต่ว่าคันเคยสวดเขาแล้วมันก็เข้าคือเก่าหั้นนะแต่ว่าบัดปู่ก็เลยเขียนไว้ก่อน
ครับ ครับปู
ปู่น่ะเขียนไว้ก่อนว่าเอาถ้าเบิ่งเด้อหมู่เจ้าซั้นดอกว่าหมู่เจ้าเขียนไว้ก่อนคันเลขรอห้านี่ครับมันสิตรงกับตัวนี้ให้มันออกมาเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ปู่ก็เขียนไว้ให้อีหลีเขียนไว้เขาเจ้ามาเปิดเบิ่งเขาเจ้าตกใจว่าทีนี้
อืม ครับ
ค่ะ
เด่นด้วยเจ็ดห้าว่าซั่นปู่ว่า
ค่ะ
ครับ
มันก็
ปู่
ปู
ออกมาในขันน้ำมนต์ก็ออกมาอีหลีนะ
ครับเอา
เออมันก็ออกมาอีหลีเราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันไหนก็ได้ค่ามัน
ครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อา นั่นล่ะ
อ่า
ตามที่เฮ็ดเมื่อวานนี้เด้
ครับ
ค่ะ
อืม
เหรียญโบราณนะปูเนาะ
เออเหรียญโบราณ
ครับนี่ครับเห็นชัดเจนครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับโอ้ปูขึ้นชัดนะครับเนาะ
อืม ชัดอยู่ครับ
ครับเพิ่นเคยมาเฮ็ดหลายรอบแล้วมาปูเพิ่นเอาเหรียญมาทำพิธี
มารอบนี้รอบสอง
รอบสอง
เอออันนี้เป็นรอบสอง
ครับ รอบสองครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
งามเนาะค่ะ
อืมเราก็เอาไป
จากทางใดปูเพิ่นมาจากไหนก่อนครับ
นี่รอบ
วังสามหมอเรานี่ล่ะ
จากวังสามหมอนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อืมมาจากวังสามหมอ
รอบสองรอบสามปู่
นี่รอบสองรอบสอง
รอบสอง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุเที่ยหั้นที่มันได้หนึ่งสี่บ่แม่นบ่หนึ่งสี่กับศูนย์สี่เนี่ยที่ปู่เคยบอกว่าเพิ่นเอามันคนละเจ้าเขาเจ้าเอาเงินห้างมาสวดโอ๊ยอ่า
อืม อ๋อคนละเจ้า
เตารีดเพิ่นเอาเตารีดมาสวด
ครับ อืม
ค่ะ
ปู่ก็เลยไปจับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหั้นลอตเตอรี่ไว้นะ
ครับปู
ก็ได้อยู่ที่ชุดใหญ่น่ะสี่ห้าใบอืม
โอ้เห็นชัดนะปูเนาะ ปูครับนี่ครับ
อืม
ชัดอีหลี
อืม
นี่ครับเจ็ดหาคู่กันเลยครับผม
อืม
แล้วก็ศูนย์สองถ้าจากบนมากก็เป็นศูนย์เจ็ดสองห้า
อืม
หาศูนย์เจ็ดศูนย์นาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ตีเป็นเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าไปจั่งซี้
ครับ
อ๋อ
เป็นเจ็ด
ปู
ค่ะ
ห้าเก้าไอ้ศูนย์เจ็ดห้าก็แล้วแต่ผู้สิตีนะ
อืม ครับ
เพราะว่าส่งเข้าในกลุ่มในหยังพวก
ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี แม่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ตีตีเอาแต่คนละทางจินตนาการมันบ่คือกัน
ครับ
แต่ว่าคันเว้าพื้นว่าสิให้ปู่นี่หยดน้ำตาเทียนให้เป็นตัวเลขนี่ปู่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะจั่งซี้แต่ว่าคันเทียนวางไว้ซื่อซื่อขึ้นเป็นตัวเลขนี่ปู่เฮ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจั่งปู่เคยเฮ็ดให้เบิ่งซุเที่ยแม่นบ่
โอ้ ครับ
บัดนี้เข้าบ่เข้าเราก็ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณเบิ่งว่ามันสิเป็นคือความเราคิดบ่
ครับปู ครับ
อาผู้ใดเอาหยังมาก็เฮ็ดให้นะ
โอ้
แต่นับตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่สิบสองจั่งค่อยพากันมา เอฟ ซีแอดมินหรือว่าพวกไม่ออก
ครับปู
เอฟ ซี เราแอดมินเนี่ย
ครับ
แต่ละช่องหรือผู้ใดติดตามช่องบ่าวเฒ่าแม่หมูจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
อาขวัญฟ้าผู้
ครับ
ครับ
ติดตามก็วันที่สิบสองจั่งค่อยมาเด้อ
ครับ
ค่ะ
สิบสองค่อยมาตอนนี้ปู่
จะสิบสองนี่จะเน้นให้บ่ปู
อ่าอ่าจั่งค่อยมากันเพราะว่าปู่สิหยุดปู่ก็สิ
ครับ
ภาวนา
บ่ลงปู่ภาวนาปู่สิ
ครับโอ้
โอ้ ค่ะ
ภายในแต่มื้อนี้มื้อนี้ก็บ่ได้ฉันจนฮอดวันที่สิบสองปู่ค่อยสิฉัน
ครับ โอ
นะ
โอ้ค่ะ
้ครับปู
ปู่สิภาวนาเอาตัวเจ้าของเพราะมันเข้าพรรษาแล้วปู่ก็บ่อยาก
ค่ะ
หลวมปานใดนะ
ครับปู
เว้าง่ายคันคือบ่ในพรรษาก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ในพรรษาก็อยากภาวนาตัวเจ้าของนำ
ครับปู
มันเป็นจั่งค่อยหลุดบิดหลุดว่างแท้ซั้นเดะปู่ว่า
ครับผม
โอ้
ครับ
อืม
ค่ะ
จับไปเทื่อหนึ่งวันหนึ่งก็เก้าห้ามันก็ไปหยังไปไปฮอดเก้าสี่จั่งซี้นะสามหก
อืม
<laughs>
จั่งใดก็แล่นออกทางหน้าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับปูเอาปู
ปู่ก็อยาก
อืม
เขียนไว้ให้แล้วเนาะครับเนาะ
อา ปู่เขียนไว้ให้แล้วเอาตามในภาพแต่ว่าผู้มักก็เอาไปผู้บ่มักก็ให้ผ่าน้เอา
ครับ โอ ครับปู
ค่ะปู่
อืม อันนี้คือปู่มักส่วนตัวปู่จับเอาอยู่ในหั้นน่ะในตาราง
ครับ เอา ครับ ฝนฟ้าแม่หมู
อือ
ค่ะ
มักตรงกับปูวะท่านผู้ชมนี่ครับ
ปู่จับอยู่ในหั้นน่ะ เราก็ค่อยเอาไปหมุนอันเบิ่งเอา
โอ
แม่หมูก็มักชุดหนึ่งค่ะ
้
สองห้า
ครับ
อืม
อืม
นั่นแหละ
นี่ครับ
<laughs> มักสองห้าค่ะ
ไปหมุนเบิ่งเอา
อ่าท่านผู้ชมจากอ่าเอาแม่หมูเอามาคู่กัน
เอาคู่กันบ่คะ
เอามาคู่กันครับโอ้มันจะ
อ๋อ
อืม
ได้เห็นนี่ครับท่านผู้ชม
อืม
อืมครับ
ก็คือจั่งในภาพหั้นล่ะ
ครับจับคู่ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนาะครับปู
แม่น
เจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าเอาเจ็ดห้านี่ตรงกับที่ปูให้
เออแม่นที่ให้งวดก่อนเด้ที่ต่อคลิปไปงวดก่อนว่าปู่ที่ปู่ให้นะ
ครับปู อ่า ครับที่ปูนี่ครับ
อาที่
ชุดแรกเนาะครับเนาะที่ปู
ชุดแรกที่ปู่ให้ไปน่ะ
วงให้เจ็ดหนึ่งแปดสองนี่ครับท่านผู้ชม
เออ บัดนี้ก็นะ
โอ้เจ็ดห้านี่ครับก็ได้ตรง
อืม หนึ่งเจ็ดเราสิจับใส่ก็เอาแต่สิเฮ็ดเพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังค่อยมีหนึ่งห้าปู่ให้ไปหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยเขียนเป็นหนึ่งห้าไปนำนะ
เนาะปูเนาะ ครับปูโอ
ค่ะ
ที่แร้กเพิ่นจับเอาเท่านี้เจ้าของเหรียญเพิ่นว่าเพิ่นจับเอาศูนย์สอง
ครับ ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าเพิ่นจับเอา
ครับ
ค่ะ
สี่คู่เพิ่นว่า
ครับปู
แต่ว่าปู่ก็เลยว่าเอ้าคันมันเป็นศูนย์เจ็ดกับสองห้ามันก็มีนำกันนะปู่ก็เลยลงไป
อืมครับ
ครับ
ให้จั่งซั้นนะ
อืมโอ้
ก็เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง
แตอนเจ็ดหานี่ปูตรงกับที่ปูปล่อยปล่อยตองวดเลยนะปูเนาะ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมชุดที่ปูปล่อยให้ตองวดครับพี่น้อง
ก็ประมาณ อืม
นี่ครับนี่ชุดที่ปูให้ปล่อยให้ตองวดก็มีเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าหนึ่งสี่สองสี่แปดสี่
นะ อืม อา
ครับชุดนี้
แต่ว่าก็ก็ถิ้มบ่ได้คันแม่นว่าให้ปู่มาก็ปู่ก็บ่ให้ถิ้มเลขตัวนี้ปู่ก็บ่ให้ถิ้มเดะชุดก่อน
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ให้ถิ้มคือกัน
ครับปู
เนี่ยตัวนี้ปู่ก็บ่ให้ถิ้มเนี่ย
ตัวใดปู่
โอ้แปด
ตัวนี้
อืม
สี่นี่บ่ปู
อา คือปู่วงกลมไปอยู่นี่เอามันบัดมันมาตรงกันแม่นบ่อยู่ในน่ะเนี่ย
ครับปู
อยู่ในสี่คู่นี่ก็ก็ก็อย่าถิ้มว่าง่ายซะ
อืม ครับ อืม
อา
ชุดนี่เป็นชุดเหรียญนะปูเนาะครับ
เอออันนั้นชุดเหรียญ
เอาให้ปูแต่เป็นหนึ่งกระไดเนาะปูเนาะ
อาเพราะว่า
ครับปู
มาจั่งซั้นก็เอาจั่งซั้น
อืม
ครับ
นะ
ครับ
เราก็บ่ได้ไปเขียนเอา
อืม ครับ
อืม
เพิ่นมาจั่งใดเราก็ไปจั่งซั้น
เอาปู
อืม
และชุดที่ทำพิธีนี่มักคูใดปูฟันบ่
ฮ้วยปู่ก็มักคันมาก็ว่ามันเจ็ดห้าพู้นแหล้วกับบักศูนย์ห้าพู้นแหล้วคันมันมาอีหลี
ปูเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่คือชัดเจนเถอะปู
หั้นตั่วมันมาจั่งซั้นเดะศูนย์สองก็มาคือกันศูนย์
เนาะปูเนาะ ศูนย์สองกะโอ้ชัดท่านผู้ชมครับขึ้นเห็นได้ชัดบ่ได้บ่ได้แปลบ่ได้ตียากเนาะปู
อืม แต่ อืมบ่บ่เราบ่ได้ไปตีปริศนาดอกแต่คันให้ปู่มักน่ะเนาะเพราะมันตรงกับชุดแรกแม่นบ่ตรงกับชุดแรกคือเจ็ดห้าอา
ครับ อ่าครับปู ครับผม ครับ อืม
อันนี้คือเลขสวดเด้อเลขสวดเรา
ครับเหล็กสวดเนาะปูเนาะ
บัดนี้ศูนย์ห้าเราก็ศูนย์ห้ามันก็มาตรงปู่ก็มักศูนย์ห้าไปนำนะ
ครับ อืม
อืม
มันขึ้นดี
ครับปู
อาอยู่ในนี้ปู่ก็มักส่วนตัวอยู่
ครับอืม
เออเอาแต่ไผสิ
ศูนย์เจ็ดเอา
ศูนย์เจ็ด
ว่ามาบ่มาอันนี้คือมักส่วนตัวของปู่นะ
ครับ นะครับเนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าจั่งใดก็ถิ้มไปบ่ได้
อันนี้
ค่ะ
ชุด
ดอกเลข
อ่าเหรียญ
เพราะมันตรงกับปล่อยไปชุดปล่อย
ทำพิธีนะครับพี่น้องแนวทางที่ว่าสวดเหรียญทำพิธีนี่ครับ
อืม
อยู่ในขันน้ำมนต์เนาะปู
แต่ว่ามักคักๆมักตัวใดเจ้าค่ะปู่
อืม หืออยู่ในใจนี่ล่ะอย่าฟ้าวไปเน้น
<laughs> นี่ละปูผมมักนี่นะปู
คือสิอยู่ในใจอยู่ค่ะก็บอกบ่ได้บ่ค่ะ
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
ฮะ มัน
ค่ะเน้นให้จักตัวนะค่ะ
นี่มัน อันนี้มันก็มาตรงกันเจ็ดห้ากับปล่อยไปก่อนนี่
โอ้ค่ะ
เนาะปู อืม
มักตัวนี้แห้งแมันบ่ค่ะปู่
อืมแต่ว่าลอตเตอรี่ไปเอาไว้แล้วจักแม่นตัวใดแต่หั้นบ่บอกเป็นตึบคือเก่า
ค่ะ
<laughs>
นั่นบ่บอกงวดนี้สิบ่ออกช่องให้เบิ่ง
ค่ะ โอ้บอกหน่อยค่ะ
เพราะว่าเก้าห้ากับนั่นออกไปมันไปเตะเราถิ้มตัวหนึ่งเก้าสี่เนาะ
เก้าสี่
<laughs> ค่ะ
นะมันไปออกข้างหน้าเบิดบ่เห็นบ่
ครับปู
อืมค่ะ
อืมบัดนี้บ่ออกอยู่ในนี่ล่ะนี่
อยู่ในนี้นะปูเนาะ
เอาเปิด
อา
ครับ
ถึงรางวัลที่หนึ่งสิเล่มไม่ในใจก่อนหมู่ได้ปู
<laughs>
ฮะบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จั่งค่อยมาเฮกันโลด
ค่ะ
ครับ
อืมเอาสมมุติว่าเนาะงวดที่ปู่ให้ไปแม่นบ่น่ะ
สิบ ครับ
ปู่ให้ไปหนึ่งสี่สองสี่
ค่ะ
ครับ
แปดสี่แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อ่าเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อ่ามาตรงเจ็ดห้าบัดนี้อ่า
ครับ อันนี้
อันอันหนึ่งสี่นี่บัดเป็นหนึ่งห้า
หนึ่งหานะปูเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นสองห้าแม่นบ่บัดน่ะ
ค่ะ
อ่า
อัน
<chuckles>
เอาพี่ว่า
นี้อันนี้ชุดที่ปูปล่อยตองวดทำชมนี่ครับชุดที่ปูปล่อยตองวด
อืมแม่น อา
นี่ก็เป็นชุดที่
นี่
เหรียญทำพิธีนะครับเหรียญโบราณ
อา อันนี้ก็หนึ่งสี่สองสี่อันนี้ก็หนึ่งห้าสองห้ามันมาอยู่
ครับ อืม
ค่ะ
ในนี้บัดนี้มันสิบ่ขึ้นบ่ลงบ่กันนี่
ครับผม อืม
อืม ค่ะ
อาคือในความรู้สึกดอก
ครับ เนาะปูแต่ว่ากับเจ็ดหานี้
แต่ว่าเจ็ดห้านี่มันแน่นแล้วเจ็ดห้ามันมาตรงกันคักเจ็ดห้า
โอ้มาตรง เนาะปูเนาะ มาตรงกับตัวที่ปูปล่อยปล่อยตองวดครับท่านผู้ชม
อืม อืม
เอาแคปหน้าจอกับพี่น้องนี่ชุดที่ปู
ได้ตัวหนึ่งที่ปู่ลงไปนี่คือนำมันโลดมันตรงตัว
อืม ครับผม
ค่ะ
ใดบัดอยู่ในหั้น
อ่า
อืมก็ตรงเจ็ดหาแล้วจ้ะค่ะ
เจ็ดหา
ก็นั่นล่ะมันก็ตรง
เอา
ค่ะ
เจ็ดห้ามาสวดก็ได้ตรงเจ็ดห้า
ครับ
หรือผู้บ่มักสองตัวสองเจ็ดห้าจั่งซี้ก็ได้ศูนย์
ครับ
ค่ะปู่
สองเจ็ดหรือ อั่น ศูนย์เจ็ดห้าจั่งใดก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดเอานะ
ครับ
ค่ะ
อา
อืม
ได้มาจั่งซั้นเราก็
เอาแคปหน้า
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางของ
หนึ่ง
อาจารย์สายเขมรเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ ปู่ต่อยต่อปล่อยตองวดเนาะค่ะก็มีเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าหนึ่งสี่สองสี่เนาะค่ะ
เมื่อนั้น
แล้วก็แปดสี่
ปูกับบ่ทายนะ
เน้นที่เจ็ดห้าเนาะค่ะ อันนี้เป็น
จับ
เหรียญโบราณเนาะค่ะ ที่ปูได้เฮ็ดมากกระตรงกันกับปูปล่อยงวดแรกเนาะค่ะ ค่ะก็มีสองศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง
เอาปูก็บอกอยู่ว่าหนึ่งศูนย์
ห้าสองห้าเนาะค่ะ
เออหนึ่งสี่ก็บอกนี่มันอันอันสี่ไปไสบุ
ปูเน้นให้ที่เจ็ดห้าเด้อเนาะค่ะ
ไอ้ที่ตัวที่
เห็นแต่หนึ่งกับศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ด
แตกเนี่ยที่ปูยังว่าปูแตกเจ็ด
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะ
โยนถิ้ม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้
ปูยังว่าปู หนึ่งสี่ไอ้เก่าหนึ่งตัวล่าง
เออ
ชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม
เอาปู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 ไป
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะ
บ่ได้ถ่ายมันออกมาให้เบิ่ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี